อ่ะอ่ะลืมอะไรหรือเปล่า
ลืมอะไร แมสก็มีแล้วอ๋อ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับก่อนออกจากบ้านต้องมีนี่ครับ silver nano นะครับตัวนี้นะครับมันจะดูแลเรื่อง ตัวโควิดได้ดีก่อนออกจากบ้านเราต้องมีแมสอยู่แล้วนะครับก็ฉีดที่แมสเลยนะครับ ตรงนี้ฆ่าเชื้อได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากนั้นยังไม่พอนะครับมือนะครับก่อนออกจากบ้านฉีดที่มือก่อน นะครับเท่าให้ครบห้านิ้วเลยตามซอกนิ้วมือครับ นี่ฮะถูงี้เลย อย่างน้อยๆนะครับตัว silver nano เนี่ยมันจะไปเกาะตามผิวหนังนะฮะตัวนี้ปลอดภัยไม่มีอันตรายเป็นงานวิจัยนะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากจะรู้ว่า silver nano คืออะไรผมฝากลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับไปดูรายละเอียดนะครับ ฮะสะบัดมือแห้งหลังจากนั้นยังไม่พอนะครับเราก็หยิบ ตัวนาโนมาอีกมาฉีดตามตัวเลยอย่าให้เข้าตาเข้าปากนะครับ ก็ถอดแว่นก่อนก็ได้ครับ ซึ่ง วิจัยด้วย มอแม่โจ้นะฮะตัวนี้ ฉีดทั่วอย่างนี้นะครับพอหลังทั่วอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็สามารถออกจากบ้านได้ด้วยความปลอดภัยและที่สำคัญนะครับมันจะดูแลผิวเราแล้วก็ปกป้องตัวเราได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับนี่คือสิ่งที่ผมทำอยู่เป็นประจำและที่สำคัญนะครับเรามาดูนี่ครับเป็น silver nano นะครับผมซื้อมาเนี่ยผมมาใช้ทั้งครอบครัวไม่ใช่มีแค่ขวดเดียวทำให้ชีวิตเราปลอดภัยครับง่ายต่อการใช้ชีวิตเวลาออกไปข้างนอกเราก็สบายใจแล้ว เดี๋ยวเราไปกันเลย ครับเดี๋ยวไปกันเลยครับอย่างน้อยๆวันนี้ชีวิตเราปลอดภัยแน่นอนออกไปข้างนอกเราไม่รู้เอาอะไรกลับมาบ้านนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันนะครับในทริปถัดไปนะฮะนี่คือ silver nano นี่อยู่ในรถผมก็มีครับไม่ใช่ว่านู่นนี่นั่นอยู่ในรถก็มีครับ ผมพกไปตลอดนะครับนี่คือสิ่งที่อยากให้ทุกคนตระหนักนะครับ ซึ่งเชื่อว่า ทุกๆท่านนะครับรักครอบครัวตัวเองแน่นอนแต่สิ่งที่ทำให้เราปลอดภัยแล้วก็สบายใจได้คือ silver nano ครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ ต้องการ safety ตัวเองหรือ save ครอบครัวตัวเองนะครับมีตัวนี้ไว้ติดตัวติดชีวิตปลอดภัยแน่นอนครับสวัสดีครับ